ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ BMW นะครับ และรถคันข้างๆผมก็คือ เอ็กซ์ สาม เอ็ม ห้าสิบ X-Drive นะครับ เราเคยมีทำ Full Review ไว้แล้วนะครับ ไปลองดูย้อนหลังได้นะครับ คันนี้ก็เป็นสีที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นสี Midnight Blue เนี่ยเป็นสีเอกลักษณ์ของ BMW เลยนะครับ ไฟ Daytime คันนี้ก็สวยมาก เป็น shape ไฟ Daytime แบบใหม่นะ ก่อนหน้านี้คือไฟ Daytime ของ BMW เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นไฟวงแหวน แล้วก็มีค่อนข้างจะปรับเปลี่ยนรูปแบบมา ค่อยๆเปลี่ยนมาจนกลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟ iconic เนี่ยที่กระจังด้านหน้าที่เป็นรูปไตคู่นี่ก็ยังมีเป็นความเอกลักษณ์ขับมานี่คือโดดเด่นรู้เลยว่านี่คือรถ BMW คันนี้ราคา สี่ล้านสี่แสนบาทนะครับอ่าก็ สี่ล้านห้าทอน หนึ่งพัน นั่นเองนะ ได้มือเปิดแบบนี้แล้วนะ เปลี่ยนรูปแบบมือเปิดไปแล้วในตัวนี้นะครับนี่วัสดุอุปกรณ์ภายในนะครับ ในการตกแต่งเนี่ยนี่เบาะที่นั่งนะเบาะที่นั่งเนี่ยผิวสัมผัสดีนะครับ แล้วก็มีเจาะรูระบายอากาศทำให้เบาะเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ อืมเขาใช้เป็นแบบ synthetic นะครับนี่แล้วก็สลับกับผ้า แล้วตัวนี้เขาก็ใช้วัสดุรีไซเคิลแน่รักโลกมากขนาดนั้นเลยทีเดียวนะ เอามาทำนะครับ ไฟ Daytime Running Light นี่ล้อมาบริเวณแผงประตูด้านข้างอ่าสวยงามไหมนี่ เป็นอะไรที่แปลกตามากสำหรับตัวนี้นะนี่เท่มากครับเท่และมีหลากหลายโมเดลเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจในงานเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ ทรี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ หรือจะเป็น เอ็กซ์ โฟร์ เอ็กซ์ ซิกซ์ ก็มา ซีรีส์สาม ซีรีส์สอง ซีรีส์ห้า มีมาครบเลย บูธ BMW นี่คือบูธใหญ่มากครับนี่ซีรีส์สามคันนี้นะครับ X โหคันนี้ดิ สุดหล่อคือ เอ็กซ์ หก คันนี้ครับ ห้าล้าน ห้าล้านเก้า เหมือนคันนี้เรายังไม่เคยทำรีวิวนะครับนี่ เอ็กซ์ หก คันนี้มีการตกแต่งมาด้วยนะ นี่มีลิ้นด้านหน้านะครับ เป็นคาร์บอนเคฟลาโหสวยงามมาก อืม มีไฟที่กระจังด้านหน้าแล้ว นี่เป็น iconic แต่แบบซ่อนอยู่บริเวณด้านในของกระจังด้านหน้านะครับ ไฟ Daytime Running Light แบบนี้นี่เป็นลูกศรชี้ออกนะนี่ฝั่งซ้ายชี้ไปซ้ายฝั่งขวาชี้ไปขวา แล้วก็เป็น เอ็กซ์ หก เนี่ยเขา เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ สี่ เขาจะมีความหลังคาเสา C เป็นท้ายลาดนะ มีความสปอร์ต นี่ครับ คันนี้คาร์บอนเคฟลาที่ฝาครอบกระจกตรงนี้ด้วย สวยเลยแบบนี้ชอบเลย นี่ นี่เป็นการตกแต่งให้ดูนะ สวยงาม อืม สัดส่วนรถเนี่ยมันดูดี เนี่ยด้านท้าย ก็ต้องมีนะ ชิ้นนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลย เนี่ย เนี่ยเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลัง เนี่ย เนี่ยครับ เหมือนรถเก๋งซีดานก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะ ถ้าพอไม่มีชิ้นเนี่ย เนี่ย เนี่ยสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ย นิดเดียวเองนะ เออ มันทำให้มิติรถดูเปลี่ยนเลยนะสำหรับรถสำหรับรถ BMW เนี่ย ผมบอกกันเลย แล้วก็ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญเนี่ยไอตัว diffuser แล้วก็ปลายท่อ นี่ เป็นจุดเด่นเลย คือเขาขายความหล่อความแรงแล้วก็ดูสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ คันนี้นี่เป็น ซีรีส์สาม สามสามศูนย์ อี เนี่ยเป็น Plug-in Hybrid ด้วยคันนี้อ่าสวยงามมาก แล้วพาไปชมฝั่งนู้นฝั่งนู้นคือเด็ดๆเลย ทีเด็ดจะอยู่บริเวณฝั่งด้านข้างเวทีฝั่งนู้น ด้านบนเวทีเนี่ยก็เป็นตัว ไอ เอ็กซ์ นะครับ นี่ อันนี้ก็ไฟ Daytime Running ใหม่แล้ว แล้วก็ตัวไฟ Iconic เนี่ย เป็นดีไซน์ใหม่ มันไม่ดูเป็นเหมือนปอดแล้ว เออ มันก็เป็นเหมือนลูกแอปเปิลลูกใหญ่อะนะ อ่ะ ไฟ Daytime เป็นแบบแนวตั้งตั้งเฉียงเฉียงแล้วคันนี้เป็น ไอ เอ็กซ์ วัน แล้วก็เป็นตัวถังยาวนะ เป็นตัวรหัสต่อท้ายด้วย L เป็นไฟ Daytime Running Light ก็ยังเป็นลักษณะยังไม่ฉีกมากนี่ แต่สายโหดสายแรงสายสุดเนี่ยเขาต้องมาฝั่งนี้ฮะ เป็น เอ็ม สี่ ซี เอส นี่ คือใครเห็นใครก็เหลียวมองนะ มันเป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับสำหรับรถคันนี้คือไล่เบามาจากโรงงานเลย แรงม้านี่โหดมาก ระดับ ห้าหกร้อย แรงม้า เครื่อง หก สูบ twin scroll เทอร์โบนะครับราคา สิบสี่ สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ก็ สิบห้า ล้านทอน หนึ่งพัน นั่นแหละครับเป็น ซี เอส เนี่ยสุดจริงนะ มันเป็นม้าแบบม้าเยอรมันที่พยศมากๆนะครับเนี่ยการตกแต่งดีไซน์สุดจริงสำหรับคันนี้นะนี่คันด้านข้างกันก็ไม่แพ้กันนี่ไม่แพ้กันเลยครับสำหรับคันนี้เป็น เอ็ม สาม ซี เอส ราคาโหดกว่าด้วย เอาสิ เป็นไง ไม่ใช่ว่าขิงกันที่แรงม้านะ คือเครื่องเนี่ยใช้ร่วมกันแต่สมรรถนะเนี่ยความแรงความเบาของตัวถังรถนิดๆหน่อยๆเนี่ยทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะครับ นี่ราคาคันนี้อยู่ที่ สิบห้าล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ขับไปไหนก็หล่อนะ ก็เฟี้ยวนะ แต่คันนี้จะเป็น body แบบ ซีดาน สี่ ประตู อ่า แต่ถ้า เอ็ม สี่ ซี เอส เนี่ย เราจะได้เป็นตัวถัง body สอง ประตู แหม เป็นแบบทรงคูเป้ โห เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมาก อ่า ถ้าใครดื้อๆ feeling ดิบๆ สอง คันนั้นเนี่ย เป็นระบบแบบ X-Drive นะ จะเป็นแบบขับ สี่ ไม่ซุกซนเท่า เอ็ม สอง คันนี้จะเป็น เอ็ม ทู เอ็ม สอง คันนี้ดื้อ ดื้อดึงพยศ เหมือนควบม้าที่เพิ่งจับมาฝึกแหมท้ายจะดิ้นดิ้นนะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าก็สุดเร้าใจไม่แพ้กัน คือเครื่องยนต์เนี่ยก็ได้ความแรงอยู่แล้ว เกียร์ ก็ได้สมรรถนะที่ดีอยู่แล้ว เกียร์ แซด เอฟ นะครับ ของทาง บี เอ็ม เนี่ยนี่คันนี้ราคา หกล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่ะสีนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะ เนี่ย สีแดง ก่อนหน้านี้จะเห็นแต่สีฟ้านะครับ ที่เป็นสีฟ้า อืม นี่สี คันนี้ก็สวยนะ ในซีรีส์สี่เนี่ย เป็น เอ็ม สี่ ซี เอส สีออกเทาๆ เป็นแนวแบบ clean clean เลยนะ สวยงามมาก เนี่ย คันนี้ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอง อืม อ่า ถ้าจะเอาแบบแค่นี้ก็หล่อก็พอนะ เพราะว่า ดู fitment ดูการออกแบบเนี่ย อืม styling ได้แล้ว เนี่ย ก็ขับแบบ เอ็ม สี่ ไม่ต้องสุดก็ได้นะ เพราะว่าถ้าสุดไปอ่ะคือม้าห้าหกร้อยม้ามันพยศไปใช่ไหม เราขับแบบนี้ก็ได้ ชิวๆเรื่อยๆ แต่จะอดใจไม่อยู่อะสิ เผลอก็จะเป็นแบบกระแทกกระแทกนะ และเกียร์ แซด เอฟ นี้โอ้โหรองรับ torque แบบระดับพันนิวตันเมตรได้เลย นี่ คันนี้ก็สวย อ่ะ เมื่อก่อนเราจะเห็นแต่สีนี้ คันนี้เป็น ซีรีส์สองนี่ซีรีส์สองบางคนก็ซื้อไปแล้วก็ไปตกแต่งเป็น เอ็ม สอง เอ็ม ทู ก็มี แล้วบูธด้านข้างกัน ก็ไม่แพ้ BMW ก็ต้องมากับมินินะครับ นี่ อันนี้เป็น Mini Cooper เอส อี อ่า เอาเป็นตัว High Trim อืม เอส อี เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยของเขาเนี่ยระยะทางวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร คือไม่หนีจากที่เขาเคลมเลย วิ่งได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ คือ เป็นอย่างที่เขาเคลมไว้เลย ตัวเลขนี่ถือค่อนข้างตรงมาก คือมาตรฐานสูงมากครับ พาไปชมภายในเนี่ย Mini เอส อี Cooper ตัวคลาสสิกก็มี โอ้โห เท่อะ เฮ้ยคลาสสิกนี่ก็คือ สวยๆ clean ๆ แล้วก็มีการตกแต่งบนหลังคานะ เป็นลาย Union Jack การ wrap สติกเกอร์ อืมทำหลังคา เสา A เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวพื้นหลังคาเนี่ยเป็นสีดำด้าน แล้วก็มีสติกเกอร์เป็นลายลายอืม Mini เอส อี คันนี้ราคาล้านสี่อืม นะ ได้ไปนี่คือขับแบบนี้ก็ได้เนาะอืมน่ารักน่ารักเนี่ยภายในเนี่ยโคตรเท่เลยมีความคลาสสิกมากแบบ หน้าจอเป็นทรงกลมนะแล้วก็มีไฟ ambient light ต่างๆที่ฉายออกมาจากโปรเจคเตอร์บริเวณด้านข้างตรงนี้นะเนี่ยเป็นการฉายมาจากด้านข้างนี้นะครับเห็นไหมที่มือผม เนี่ยเขาฉายใส่มือผมนี่ เท่อะคิดได้ยังไงนะสำหรับมินิเฟี้ยวมากก็ยัง ดีไซน์รถแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ บริเวณนี้ก็ใช้วัสดุที่ รีไซเคิลรักโลกเขาเน้นมากเลยนะสำหรับ มินิทางฝั่งยุโรปนี้เขาก็นิยมใช้กันมากยิ่งโดยเฉพาะ อิตาลีแถวสแกนดิเนเวียเนี่ยโหขับมินิกันเยอะแยะ อืมเห็นคุณป้าเขายังใช้เลยนะรถมินิอ่ะไม่ใช่เฉพาะแค่วัยรุ่นนะฝั่งยุโรปอ่ะอ่า เท่มากเท่มากไฟท้ายเป็นแบบนี้นี่นี่นี่ นี่ ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยไฟท้ายนะ น่ารักมากโอ้ ไปดูตัวสุดตัวสุดนี่ John Cooper คือตัว John Cooper Works เนี่ย เจ ซี ดับเบิลยู โอ้ คันนี้ สีน้ำเงินอืม หล่อเลยครับ ก็จะได้ล้อได้เบรกได้ช่วงล่างนะ ถ้า ตัวนี้เป็น มอเตอร์ไฟฟ้า ถ้าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ ไอ ซี อี ถ้าบอกว่าเป็น John Cooper Works แล้วมันก็จะได้ท่อมาด้วยนะเสียง ค่อนข้างโหด ตามสไตล์มินิเลยมี feeling ดื้อๆดึงๆเหมือนขับโกคาร์ทนั่นเอง ถ้าบอกว่าเป็นประตูแบบสองประตูไม่พอมีตัว Aceman นี่ครับ Aceman ก็จะเป็นตัว body ห้าประตู Aceman ตัวนี้เป็น เจ ซี ดับเบิลยู ด้วยนี่ John Cooper Works โหสีเขียวแล้วก็แบตสีดำ หืมเฮ้ยดูดุนะสำหรับ มินิคันนี้ ใช้ได้เลยดุมากดุมากดูสี นี่ สวยสวย เปิดฝาท้ายฮะ อ่า ก็พอมีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระด้านท้ายมีเบาะแถวสองให้นั่งมีประตูสี่บานนะ ตัว Aceman เนี่ยเป็นห้าประตูตัวนี้อ่าฮะ แล้วก็ลองนั่งดูแล้วด้วยนะสำหรับ Aceman เนี่ยมันนั่งได้จริงนะ ใครจะบอกว่าเออเป็นมินิแล้วจะนั่งไม่ได้กลัวเขาจะติดนู่นนี่นั่นนะ นี่ครับ พา พาคุณภรรยาพาคุณลูกๆมานั่งนี่ เห็นไหมครับ ผมนั่งให้ดู หัว ก็เหลือๆนะ headroom เหลือ legroom ก็เหลือ อืม แต่แนะนำว่านั่งสี่คนกำลังดี ถ้านั่งห้าคนตัวเล็กๆหอบไปได้ครับ แต่ถ้าด้านหลังนั่งตัวใหญ่หน่อย มันอาจจะแน่นๆหน่อย อึดอัดนิดนึง ระยะไกลๆเนี่ยมีเมื่อยมีล้าแน่นอน แต่ถ้าระยะทางแบบไม่ไกลไปได้ครับ คันนี้ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นี่ แล้วดูการตกแต่งดีไซน์ของ Aceman ก็ไม่เหมือนนะ เพราะว่าคอนโซลของตัว Mini เอส อี ลวดลายมันจะแบบเรียบๆหรูๆ อันนี้จะมีแบบลูกเล่นหลากหลายหน่อย แต่ก็มีความคล้ายกันครับ เครื่องเสียงนี่เป็น Harman Kardon โหสุดมาก ลำโพง surround ต่างๆ เต็มระบบเลยของ Harman Kardon บูธมินิมีทีเด็ดอะไรอีก นี่ผมกำลังจะส่องไปดูคันข้างหน้า นี่คันนี้ ต้องชมครับสำหรับมาแล้วของบูธมินิต้องได้เห็นคันนี้ครับ Convertible ครับ นี่ คันนี้สีพาสเทลด้วย เป็นไง สีน่ารักมาก เนี่ย เป็นมินิสีพาสเทล สวยไหม ดูดีมากอ่ะ ผมเห็นแล้วโดนตกเลยครับ ดูภายใน นี่ตำแหน่งผู้ขับขี่นั่ง เอ้ย รักอ่ะ รักเธอ นะ มินิ อืม นี่มีกล่องด้วยครับ มีกล่องด้วย มินิ <laughs> นี่อย่างเงี้ย ความเป็นมินิเนี่ย มันยังอยู่นะ โหมดการขับขี่ก็ปรับเปลี่ยนนี่ครับ Experience Mode เปลี่ยนตรงนี้ฮะ เป็นโหมด Go Kart นี่ เป็นโหมดคอ นี่ In Personal เปลี่ยนได้หลากหลายแล้วก็ตัวไฟต่างๆ เขาก็จะล้อไปกับตามโหมดเรา โอ้โห สุดแล้วเสียงเนี่ยก็สุด ดูพวงมาลัยเนี่ยเป็นสองก้านนะ ก้านที่สามเนี่ยเขาเป็น เป็นแบบเบลต์นะ นี่ นี่ครับ โอ้เท่มาก ผมบอกเลย นั่งแล้วไม่อยากลงเลย มีแต่คนมอง แล้วเขามองว่าผมขึ้นมาทำอะไรบนรถคันนี้ใช่ไหม <laughs> เครื่องเสียง Harman Kardon อ้าวสุดครับสำหรับคันนี้ นี่ เท่มาก ฝาท้ายก็เท่นะ นี่นี่นี่ฝาท้าย ฝาท้าย ปกติเราเปิดขึ้นใช่ไหม พอเป็นแบบนี้แล้วฝาท้ายเปิดแบบนี้ฮะ อ่า เป็นไง นี่ ใช้ได้เลยนะ เก็บแล้วก็พับเบาะได้ จะใส่สัมภาระยาวๆใช่ไหมครับ ก็พับเบาะแถวสองนี่อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับของบูธ บี เอ็ม แล้วก็มินิครับ